ควันออกเยอะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพากันตื่นแต่เช้าเลยนะ เราจะพามาดูบรรยากาศของตลาดที่นี่ ซึ่งเป็นตลาดสด เป็นตลาดผักตลาดผลไม้นะ ไม่มีเนื้อสัตว์หรืออะไรทั้งสิ้น ก็คือเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อันนี้ไม่ใช่นะ นี่คือข้างนอก แต่ว่าให้ดูบรรยากาศข้างนอกก่อน เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกัน หนาวมากนะตอนนี้ รู้ไหมกี่องศา ห้าองศา ห้าองศานะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ออกมาสัมผัสบรรยากาศ ห้า องศา ปกติตอนเช้าตื่นขึ้นมาประมาณ เก้า องศาเราไปออกกำลังกายก็มือแข็งอะ่ะ นี่คือบรรยากาศข้างใน Community Market นะ Open seven เอ เอ็ม to one พี เอ็ม
Morning two adults, thanks.
ตลาดที่นี่คือเราเราจ่ายค่าเข้านะ คนละ สี่สิบ บาทนะ มามาซื้อของด้วยของเขาด้วยนะ โอ้ยเราน่าจะใส่ถุงมือมาเนี่ยหนาว ที่ชอบที่สุดก็คือตลาดต้นไม้จ้า มันมีต้นไม้ หนาวหนาวอย่างนี้อยากกิน coffee เลยเนี่ย อยากกินกาแฟร้อนเลยอ่ะ นี่ให้ดูตลาดผัก ดูผักบ้านเขาดิ นี่เกือบหกดอลลาร์นะถั่ว พริก ดูพริกดิ สวยงามไหมข้าวโพด อันนี้ลูกอะไร มี sugar cane ด้วยเว้ย ใครจะกิน sugar cane วะ I like this one นี่ผักคะน้า นี่ celery ที่นี่นะ ถุงนี้นะ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ ก็เกือบ สอง ดอลลาร์ ก็ประมาณ สี่สิบ บาทได้นะ ที่ไทยขายแพงมากบรอกโคลีผักนี้ก็มากันทั้งรากทั้งโคนเลยนะสะระแหน่โหระพา แอปเปิลมัน อันนี้อร่อยมากเลยนะ มันสีเนี้ย เดี๋ยวจะมาซื้ออะโวคาโด ให้ดูอะโวคาโดบ้านเขาโคตรใหญ่เลยอะดูดิ แล้วลูกไม่แพงด้วยนะ ลูกนึงอ่ะหกสิบบาท สังเกตดูคนที่นี่ที่ขายผักนะจะไม่ใช่คนไทย เอ้ยไม่ใช่พูดผิดจะไม่ใช่คนที่ออสเตรเลียนะ โอ้ยหนาวเว้ยเฮ้ย ต้นพริกคือลูก red leaf five ดอลลาร์
Yeah, they got those ones.
เอง
What are they called? The Pink Devil.
<laughs> Why they call pink devil?
How much is a Pink Devil?
Think that was uh, in the back is a fifteen. The big one's twenty.
Twenty dollars for the big one?
นั่นดิ
Yeah, are beautiful.
Yeah, I know. Yeah, they're beautiful. What's what's that one called?
ดิ
Uh, Euphorbia.
Yeah.
Okay.
โอ้ยสวนต้นไม้สวยมากอะดูดิ ดูต้นมะนาวต้นเล็กๆมีลูกแล้วอ่ะ This one
Yeah.
look like orange.
Yeah, like little mini ones.
Mm. This one twenty twenty โอ้ดูต้นไม้ดิ อันเนี้ยต้นเนี้ยสี่ร้อยบาทนะ อยากได้อันเนี้ย rubber tree ต้นไทรใบสักเนี่ย ต้นนี้ก็อยู่ที่สี่ร้อยบาทเหมือนกัน สวยงามมาก รู้สึกว่าต้นไม้จะเยอะกว่าพวกผักผลไม้สินะรอบเนี้ย
Dog must be cold.
Where close to โอ้ยอยากจะกินกาแฟร้อนๆแล้วเนี่ย Can we have some coffee?
Yeah, this is the time though.
Hot coffee. อันนี้คือเป็นของเก่าของมือสองนะ ก็ก็ยังใหม่ๆอยู่อ่ะสำหรับคนที่ชอบเก็บของเก่าอ่ะ อย่างบ้านเราอ่ะเยอะ <laughs> ดูน้ำผึ้งบ้านเขานะ by Australia นะคะ เป็นถังแบบนี้เลยนะ แล้วก็ไม่ได้แพงขนาดที่กินไม่ได้นะเซเว่นเซเว่นก็ประมาณร้อยสี่สิบดูส้มบ้านเขา ลูกใหญ่มาก หนึ่งจุดเจ็ด ดอลลาร์ per กิโลนะ กิโลนึงก็แบบประมาณสี่สี่สิบบาท สวยจังเลย five ดอลลาร์ต้นร้อย อันเนี้ย look like alien นะ
Yeah.
เหมือนเอเลี่ยน แล้วดูดิมันมีมี
Uh, I just must see where they get the idea from.
มีปากมีฟันด้วย <laughs> เรามีอันนี้แล้วหนึ่งต้น แล้วก็มีอันนี้แล้วหนึ่งต้น อันนี้ก็น่ารักนี่เหมือนหอยเลยอ่ะ
แล้วมาส่งข่าวด้วยนะ
อันนี้มีคนไทยมาขายของด้วยนะ ขายสวัสดีสวัสดีค่ะ <laughs> ขายของบ้านเราด้วย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อะไรดีสบู่ไหมคะ คิวเพชรก็ได้นะทาผิว
อ๋อคิวเพส
ดีมาก
มาถึงนี่เลยนะคะคิวเพส
อันนี้กล้องอะไรเนี่ย ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ
โอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ค่ะ
แถมให้แจกฟรี
แจกฟรี
อันนี้แจกฟรีครับ
ถ้าผู้ชายนะ เอาไปสระผมแก้คัน แก้ระแค
ใช้ได้ทั้งตัวนะครับ
มันแบบมันทั้งหน้าทั้งตัวสบู่ก้อนเดียวจบ
เดี๋ยวหนูเอาไปทาตัวก่อน
ลองแล้วดีไม่ดีมาส่งข่าวด้วยดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ ลูกสะใภ้กับลูกชาย
อ๋อเหรอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ๋อนึกว่าใครไม่ได้เจอกันนานอืมอืมอืมนี่
นึกว่าใคร
ดี
ลูกชายเหรอ
อ๋อคนใกล้ตัวนี่เอง
ทำไมไม่เหมือนแม่เลย
เออลูกก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก
เหรอ
อ๋อ คนนี้ลูก คนนี้สะใภ้
สะพาย
อ๋อ
เราคิดว่านี่ลูกอันนี้ลูกเขยอันนี้หน้าเหมือนกัน
เออ
คนบ้านไหนเนี่ย
คนไทยไงคะ
คนบ้าน
หนูอยู่สระบุรีค่ะ
อ๋อไม่ไกลกับเราเราเป็นคนแม่สอดค้าขายชายแดน
อ๋อ
มันไม่ไกลตรงไหนก็สระบุรีภาคกลางแม่สอดภาคเหนือ
แม่สอดอยู่เหนือ
เราอยู่ฟ้าไม่ถึง
หนูอยู่ภาคกลาง
สระบุรี ก็นครสวรรค์นะเนี่ย
สระบุรี
นะ
นู่นสระบุรีจะอินบุรีสิงห์บุรีสระบุรีเลยไปนู่น
นอ
อ๋อมันก็แถว
อีก
ไม่ไกลจากกรุงเทพ
อ๋อเหรอ ไม่ไกล
เออไม่ไกล
ไม่ไกลกรุงเทพ
เออ
จากกรุงเทพก็แม่บอกอยู่แม่สอด
ก็ลูกเขยลูก
สอง
เออ
สะใภ้ก็อยู่สิงห์บุรี
เดินเหนื่อยอ่ะ
สิงห์บุรี
<laughs> คือหนาวขนาดแบบบ้านเขาต้องใส่ถุงเท้าให้หนามากๆเลยฝนปุกปุยมากเลยค่ะมาซื้อของยังไม่ได้ของนะเดี๋ยวไปหากินกาแฟก่อนอันนี้คือร้านอาหารไทยนะดูสิมีผัดไทยแกงกะทิแกงเขียวหวานเนี่ยมีเยอะแยะเลยหมูปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งที่นี่สามไม้ร้อยอ่ะ ไก่ทอด มีอาหารตามสั่งด้วยแล้วนี่ฮะมีธงไทยด้วยค่ะขายขนมไทยอ่ะข้าวเหนียวเปียกบัวลอยเต้าส่วนโอ้ย
เจ้านี้ก็ทำอร่อย
อร่อยค่ะค่ะ
อืมนี่ไงลองซื้อเป็นสิบกล่อง
โอ้โหนี่พี่แกมาเหมาไปเป็นสิบกล่องเลย <laughs> กล่องเท่าไหร่อะคะ
หกเหรียญ
อันนี้ด้วยใช่ไหมคะกล่องละหก
อันนี้เท่าไหร่คะพี่กล่องอันนี้กล่องเท่าไหร่คะ ทุกอย่างหมด หกเหรียญหมดเลย
ทุกอย่างเหรียญทุกอย่างกล่องละหกเหรียญนะร้อยยี่สิบบาทและอันนั้นอะไรเอ่ย fried banana อ๋ออันนี้กล้วยทอดนะคะร้านคนไทยนะมาที่นี่ไม่ต้องกลัวอดนะมีอาหารไทยเยอะขนมขนมมีหมดอ่ะแล้วแฟนฉันไปไหนเนี่ยนางไปซื้อกาแฟตรงไหนคะเนี่ยนู้นนางไปซื้อกาแฟอยู่ร้านนู้นเออ
I've ordered two cappuccinos.
<laughs> อันนี้นะคะ ปกติแฟนเราไม่กิน hot cappuccino นะไม่กินกาแฟร้อนเลยนะคะวันนี้ค่ะ
Made sure.
นางหนาวมากเลยต้องสั่งกาแฟร้อน <laughs> เราหัวเราะเสียงดังมาก <laughs> Why you don't like hot coffee?
I don't like hot drink.
You don't like hot hot cappuccino นะ It's so cute. It's small, so cute. แก้วเล็กมากอ่ะ Oh my god, that's so good. มอมอควันนะ ควันออกเยอะ เราซื้อของนะยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ หม้อไหกระทะเนี่ยโอ้โหลิ้นจี่กิโลละสองร้อยลำไยโลละร้อยแปดสิบลำไยที่นี่ไม่ได้ขายพร้อมคั่วนะคะขายแต่ลูกนะคะกล้วยนี่ขายเป็นกิโลนะกิโลละสี่สิบบาท ดูคนยืนรอต่อคิวจ่ายเงินมีตุ๊กตาขายด้วยนะ sing a song ด้วย อุ้ยส้มสับปะรดสับปะรดนี่มาจากไหนคะเนี่ย Grow in Australia โอเคสับปะรดนี่ปลูกในออสเตรเลียนะคะ Onion กระเทียมที่นี่โหดมาก grow ที่ออสเตรเลียเหมือนกันนะคะฟักทองขิงข่าดูเผือกที่นี่โหดมากดูดิใหญ่เวอร์มัน ซื้อมันสักหน่อยดีไหมน่านี่มันอะไรอ่ะมันเลือดเหรออยากกินเผือกว่าซื้อเผือกดีกว่าโอ้โหกิโลเลยสองร้อยสี่สิบเนี่ยผักบ้านเขาสดมากนะชอบกินถั่วแบบนี้ Snap pea กีวีอันนี้อร่อยนะ Yellow kiwi เนี่ยมันเป็นสีเหลืองนะข้างในสามลูกร้อยอ่ะส่วนเชอร์รี่อันนี้อร่อยอันนี้ twenty-five ดอลลาร์กิโลก็กิโลละห้าร้อยอ่ะ celery celery นี่นะถูกด้วยดูดิสี่สิบบาทเองบรอกโคลี่อย่างนี้ ผัก นี่ผักสลัด Green mix อะโวคาโดนะคะเพื่อนๆ ให้ดูลูกดูความใหญ่ดิ ใหญ่ลูกๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะซื้ออะโวคาโดสองลูกก็ร้อยหนึ่งอ่ะ อืม Soy shot Oh my god สวยมากเลย กิโลเท่าไหร่นะ
กิโลสิบเหรียญ
นี่เผือกนะ เราไม่แน่ใจว่ามันคือเผือกหอมหรือเผือกตาแดงอ่ะ น่าจะเป็นเผือกหอมอ่ะ พอละ
Go, you, you, pay. <laughs> Five dollars.
ดูน้อยหน่านะคุณ ใหญ่กว่าหน้าฉันอีก ขายขนมสำหรับเด็กอะดูดิ candy มีสายไหมด้วย โอ้ยหนาวจะตายใครจะกินไอ Wa เครปญี่ปุ่น คนยืนต่อแถวกันเป็นแถวเลย แล้วมีเตาเดียวด้วย ไม่พอขายนะคะ
You're getting a plant or
Yep.
what kind of plant do you want?
I want rubber plant, that one. เอาแล้วนะ เรามาตลาดผักนะ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ผักจะไปซื้อต้นไม้ค่ะ <laughs> เราเห็นคนไทยมาเดินเยอะเหมือนกันนะ คนไทยมาซื้อของที่นี่เยอะ แล้วก็มีคนไทยมาขายของด้วย What about that one?
You got the money?
Yeah. I can separate them. They have many tree here.
You can, but if you want to look nice, more bush, you leave.
No, okay. นี่เราซื้อต้น rubber tree อันนี้ อยู่ที่ สี่ร้อย บาท twenty dollar
Twenty, twenty. You got it?
Yeah,
Yeah.
you get your life.
Ooh, they got banana tree too.
เย้เราได้แล้ว
You ready to carry it?
Rubber tree rubber tree
There you go.
ให้ผู้ชายหิ้วนะคะ Honey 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 honey
Good plant
Here it is another one,
Yeah, I see that one.
but the different leaf.
Different leaves.
We already have that one.
Yeah,
Do we need a nice pot? How much for the pot? How much for this one? Sixty dollar. เดี๋ยวพาไปดูกุหลาบแป๊บนึง กุหลาบนะคะ กุหลาบ อันนี้คือมันเป็นหน้าของเขาหน้าที่แบบว่ากุหลาบต้องนอนแล้วนะ คือกุหลาบต้องพักอ่ะ ก็คือต้องตัดกิ่งมัน เดี๋ยวเราจะกลับไปตัดกิ่งที่บ้านเราเหมือนกัน อันนี้น่าจะอยู่ที่ โอ้ this one very nice ten dollar นะ ใช่ไหม two for twenty five ฮะ เดี๋ยวพาดูสวนนี้อีกแป๊บนึง สวนนี้สวนนี้สวนนี้ต้นมะม่วงนะ ต้นละพันกว่าบาทนะ ต้นมะม่วง ต้นพลัม ลูกพีช อันนี้ต้นอะไร ต้นส้ม ขนุนก็มีนะ เออ มีทุกอย่าง ลิ้นจี่ลำไย อันนี้ต้นลำไย โอเค เสร็จแล้วจบแล้วกลับกันดีกว่า